จะไม่ไปยืนรอหน้าห้องเลย แต่เราจะรู้ก่อน เราจะต้องไปถึงเราจะดูก่อน ดูผังก่อนว่าอาคารที่เราสอบอ่ะมันอยู่ตรงไหน ห้องชั้นไหนนะคะ ก็จะไปดูไว้ จะมานั่งอยู่ในรถรอ แล้วก็ ก่อนถึงเวลาสอบสิบนาที จะรองจะเป็นคนที่ไม่ยืนอยู่หน้าห้องสอบเลย เพราะมันมีผล มีผลยังไง มีผลก็คือว่าคนที่เข้าไปอยู่หน้าห้องสอบเนี่ย มันจะมีคนหลายประเภท บางคนไปยืนคุยกันไร้สาระก็มี เสียงดังด้วย ไร้สาระไม่พอเสียงดังอีก อ่า บางคนมีสาระ มีสาระมากไป เครียดอีก อ่า บางคน แสดงความรู้เยอะ ทำให้กดดันอีก หุยทำไมเขารู้เยอะจังอ่ะ ทำไมเขาจำได้ แล้วบางทีไอ้สิ่งที่ความรู้ที่เขาพูดออกมาทุกคน ความรู้ที่เขาพูดออกมา มันไม่ตรงกับที่เราอ่านมา หรือมันไม่ตรงกับที่เราเข้าใจ กังวลหนักไปอีกที่เราไม่ไปยืนอยู่หน้าห้องสอบ เพราะมันจะเกิดให้ มันจะทำให้เกิดความสับสน หงุดหงิดในพฤติกรรมของคนอื่นที่เราไม่ชอบนะคะ กังวลแล้วก็สับสนด้วยนะคะ จึงเป็นสาเหตุที่จะไม่ไปยืนอยู่หน้าห้องสอบเลย แล้วก็ต่อคิวเข้าห้องสอบเลย อืม เข้าไปปุ๊บ ทำสมาธิ <laughs> ก็จะนิ่งรอเขาแจก รอเขาพูด เขาชี้แจง อาจจะได้ยินประกาศเสียงตามสาย ก็ฟังไปด้วยนะคะ ฟังเสียงตามสายด้วย แล้วก็ฟัง คณะกรรมการคุมสอบด้วย จะได้รู้และปฏิบัติให้อย่างถูกต้อง ทำใจให้สบาย และคิดในใจว่าฉัน ต้องทำข้อสอบให้ได้นะคะ และฉันจะต้องทำได้เยอะที่สุด ความรู้ที่ฉันอ่านมานะคะ ทั้งหมดทั้งมวล ฉันจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และก็วิเคราะห์ทำคะแนนให้ได้มากที่สุดจนสุดความสามารถของคนอย่างฉันนี่แหละ พอถึงเวลา ให้ทำข้อสอบได้ อันดับแรกเลยนะคะ เปิดดูนะคะ เขาก็จะบอกอยู่แล้วแหละ แต่บางคนไม่ดูไง เราก็ต้องดูว่ามันเป็นตรงข้อสอบกับชื่อเราไหม หรือว่าข้อสอบ ข้อเนี่ยครบไหม เปิดดูผ่านๆก่อน ใช้สายตากวาดเลย หนึ่ง คุณได้เห็นว่าข้อสอบครบไหม ถูกต้องสมบูรณ์ไหม ถ้าไม่ก็รีบแจ้งคณะกรรมการนะคะ แต่ถ้ามันสมบูรณ์แล้วอ่ะ คุณจะได้กวาดสายตาไปด้วย อ้าว ว่ามันอ่ะ มีไหมที่เราอ่านมามันพอจะยากจะง่ายไหม มันได้เห็นผ่านๆ บางที พอเห็นที่เราอ่านมาแล้ว มันก็จะรู้สึกดีขึ้นมานิดนึงแหละ ทำให้เรามีกำลังใจในการสอบ